ก็ขอ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปของพี่นะ ก็ขอขอบคุณน้องๆพี่ๆทุกคนมากเลยนะครับ ผมที่ ช่วยกดกันช่วยกด subscribe ช่องของ ของพี่ด้วยนะครับผมเนาะ ก็ใกล้ถึงร้อย sub แล้วนะครับขาดอีกแค่ สี่ห้าคนนี่แหละก็ ขอขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนานมากนะครับผมตั้งแต่ พี่ทำช่องแบบแรกๆแบบ ศูนย์ ตั้งแต่มีผู้ติดตามแค่หนึ่งคน สองคนห้าคนสิบคน ที่อยู่ด้วยกันมาถึงถึงทุกวันนี้นะครับผมก็ ขอขอบคุณมากเลยนะครับผมก็ ไม่มีอะไรจะพูดนะครับก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับ ก็ที่ช่วยกันกด sub ให้ผมด้วยนะครับ ก็ ใกล้ถึงร้อยก็เราจะถึงร้อยไปด้วยกันนะครับผมเนาะเราจะถึงร้อย sub ไปด้วยกันนะ อาจจะไม่ถึงวันพรุ่งนี้หรือว่าอาจจะถึงวันไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะก็ ขอบคุณมากนะครับผมก็ไปเจอกันคลิปใหม่ครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย